สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมมาแนะนำตัวละคร mage ระดับ Superior นะครับ ออกมานานแล้วล่ะครับ แล้วผมมาดูจริงๆถ้ากดเมื่อก่อนกดดูรูปมันจะไม่ขึ้นมาแต่นี้กดดูจะเห็นรายละเอียดขึ้นมาได้ละอ่า
Is there something you wish to accomplish?
มาโฮ เม็ด
I will help you.
ชิโลโคอืมเป็นสายต่อสู้นะครับ Shock Trooper ฟันดาบอ่าภาษาตุรกีเลเวลห้าสูงนะจะไปค้าขายทางตุรกีก็ใช้ได้เลย แล้วก็ภาษากรีกเลเวลสามนะครับดูประวัติเขาสักเล็กน้อย เอ้าเป็นโจรสลัดออตโตมันนะครับเออใครๆเขาเรียกเขาว่าเป็นราชามังกรของเลโคซาเออเป็นเมืองท่าถัดออกไปทางออตโตมันนะครับ ปกติจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ Hayreddin ลีสแต่ว่าเขาก็อยากเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ที่จะไม่ชอบใจหัวหน้าเขาที่ดุร้ายนะเออแต่เป็นที่รู้กันว่าเขาเป็นนักต่อสู้ที่กล้าหาญในการต่อสู้ของออตโตมันที่ยุทธการเลพันโตนี่ดูความสามารถของคนนี้นะครับอ่า F จบเอฟเฟกก่อน เพิ่มการโจมตีด้วยการฟันดาบเลเวลหนึ่งนะครับ ขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย เพิ่มการโจมตีด้วยการฟันดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการป้องกันด้วยการโจมตีด้วยดาบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำด้วยการโจมตีฟันดาบนะครับ สามร้อยสิบห้า หน่วย Selector Effect เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีด้วยการฟันดาบนะครับอ่าเดี๋ยวผมผิดอีกอันเออใช่ฮะเป็นเรื่องของการค้าขายนะครับ เมื่อซื้อสินค้าพวกอาวุธปืน จะมีการลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าในการโจมตีด้วยดาบก็สามารถสร้างความเสียหายขึ้นอีก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งคือตีได้สองทีนะในการโจมตีด้วยการฟันดาบอืม แล้วก็ในส่วนของการป้องกันภัยพิบัติเฮอริเคน มีโอกาส ป้องกัน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดู Natural Effect เขาก็ เพิ่ม Critical ความเสียหายอย่างรุนแรงในการโจมตีด้วยดาบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดู skill ยุทธนาวี อ่านี่ก็ใช้ได้นะครับ ไวมารี Poison Level หนึ่งก็ โจมตี ทั้งหมดแล้วครับโดนโจมตีด้วยการฟันดาบแล้วก็ติดพิษ จะทำให้ชีวิตลูกเรือลดลงเรื่อยๆนะคะ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn เลยนะครับถ้าศัตรูโดนเนี่ย โจมตีเป็นกลุ่มด้วยด้วยการฟันดาบนะ อ่าแล้วก็ มารี damage แล้วเดลก็ทำให้ ความคล่องตัวค่า mobility ของศัตรูลดลง ในส่วนของการสู้กันตัวต่อตัวมี Absolute Counter Attack อ่ามาดูฟังเสียงเขาหน่อย
Is there something you wish to accomplish? I will help you.
โอ้โอเคเสียงพากย์ใช้ได้เลย จะได้ มาโฮเมดนี้ก็จะต้องซื้อนะ <laughs> อย่างที่บอกไว้ <laughs> เอาออกมานานแล้วล่ะผมก็ค่อยมาดูรายละเอียดเอาเมื่อก่อนผมกดดูไม่ได้ เออ อยู่ในช่องของให้ดูตั้งแต่แรก Special Privilege นะครับอ่า Special หนึ่งพัน
<laughs> I can't help myself.
เจ็ดสิบห้า บาทเออ แล้วก็จะได้ของ มีเพชรน้ำเงินประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับให้มาเลย แล้วก็มีตัวนี้ก็น่าสนใจนะเสื้อคลุมที่มีให้ค่าประสบการณ์ทุกอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครนะครับเพิ่มค่าประสบการณ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกด้านเลยใส่ใครใส่ได้ก็ใส่ไป สำหรับผู้เริ่มต้นเป็น เรือ <laughs> ถ้าเล่นกันเยอะๆแล้วก็คงไม่ได้ใช้แล้วเรือระดับสิบแค่ระดับสิบนะซื้อเรืออะไรก็ได้ระดับสิบ แล้วก็ ตั๋ว investment อ่ายี่สิบห้า เกาะเรือ เนี่ยก็ระดับ A นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็
Is there something you wish to accomplish?
โมฮัมเหม็ ดคนนี้นะครับอ่า
I will help you.
ก็ในที่สุดก็ได้มารีวิวคนนี้โอ้ตอนแรกๆก็มากดกดไม่ได้กดมาดูไม่ได้ โอเคครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการรีวิวครั้งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ